เวลากดใต้ตาให้หยิบกระจกขึ้นด้วยนะคะคุณแม่ใช่ค่ะ
ปลายคางค่ะ ปลายคางด้วย ปลายคางนะคะ เหนือปากด้วย เหนือริมฝีปากด้วย ด้านกลางจมูกค่ะ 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 หน้าผากค่ะ สุดท้ายคือหน้าผากค่ะ ดีค่ะดีค่ะ อย่าลืมลง อย่าเผลอลงเปลือกตานะคะ อย่าลืมนะเปลือกตาไม่ลงนะเปลือกตาเราไม่ลงนะคะ
ค่ะ ไปแล้ว
เปลือกตาเราไม่ลงนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
และสุดท้ายลำคอด้วย
ไปแล้ว
สุดท้ายคือลำคอด้วย นักเรียนแป้งฝุ่นของอาจารย์เนื้อบางไหมคะ
บาย
โปร่งแสง เรียกว่า translucent เวลาหาซื้อแป้งฝุ่น ต้องหาซื้อที่รุ่นโปร่งแสงมันจะบางแบบนี้ อาจารย์ชอบมาก ใช้ทุกวันเลย เพราะมันเป็นสูตรของ Laura Mercier ถ้าเป็นของ Laura Mercier นะคะ 1,950 บาท ของเราตลับนี้ 300 กว่าบาทเท่านั้น เป็นสูตรเดียวกับ Laura Mercier เลยค่ะ นี่คือขั้นตอนที่ 8 นี่คือขั้นตอนที่ 8 แล้ว
เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเลยนะคะวางทับไว้เลย
ต่อไป ให้นักเรียนหยิบแปรงที่อาจารย์วางให้ขึ้นมาค่ะ ให้นักเรียนหยิบแปรง
หยิบแปรงขึ้นมาเลยค่ะคุณแม่วางทับ
ที่อาจารย์วางให้ขึ้นมาเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดตลับแป้งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลงทับด้วยแป้งผสมรองพื้น ต่อไปนะคะ เราจะลงทับด้วยแป้งสูตรผสมรองพื้นค่ะ เพื่อเป็นการปิดรูขุมขนที่กว้าง เพื่อเป็นการปิดหลุมสิวนะคะ ให้นักเรียนอ่านด้ามแปรงก่อนนักเรียนอ่านด้ามแปรงก่อนเลย ที่ด้ามแปรงที่ด้ามแปรงพิมพ์ว่าอะไรคะ ปัดแป้ง
ปัดแป้ง
วันนี้นักเรียนจะต้องใช้แปรง 12 ชิ้นด้วยกัน นะคะ เดี๋ยวทาตาจุดไหน อันไหนใช้ทาตาเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 จะมีชื่อพิมพ์ไว้ให้ อันไหนใช้ระบายขอบตาจะมีชื่อพิมพ์ไว้ให้ อันไหนใช้เขียนคิ้วจะมีชื่อพิมพ์ไว้ให้แบบนี้ อันไหนใช้ปัดแก้มก็พิมพ์ว่าปัดแก้ม อันนี้พิมพ์ว่าอะไรนะคะ ปัดแป้ง
ปัดแป้ง
ให้นักเรียนใช้แปรงแตะแป้ง ผสมรองพื้นในตลับ ให้นักเรียนใช้แปรงแตะแป้งผสมรองพื้นในตลับอันนี้
ตรงแบบนี้เลยเสร็จแล้วให้ดันนะคะดันแบบนี้เบาๆให้ทั่วหน้า
แล้ว ตบ ตบ ตบ
นะคะห้ามลากห้ามถู
ให้นักเรียนตบเข้าไป
นี่ นี่ค่ะ
การตบแบบนี้นะคะ
ลองทำเลยค่ะ
จะเป็นการดันแป้ง
มาค่ะคุณแม่เชิญชมในกระจกนะคะดูในกระจกด้วยนะดันแบบนี้ค่ะ
ปิดรูขุมขนที่กว้าง จะเป็นการดันแป้ง
ให้ทั่วหน้า นี่ห้ามถูแรง
ปิด รูสิว
ลองทำเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
หลายท่านมีปัญหาเรื่องหลุมสิ หลายท่านมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง นี่แหละค่ะคือขั้นตอนการปิดรูขุมขนที่กว้าง ให้นักเรียนแตะแป้งเพิ่มค่ะ แตะแป้งเพิ่ม อาจารย์ ภูมิใจครับเบอร์3ไหมครับ เบอร์3ไหมเบอร์3
อาจารย์ภูมิใจนี่เราเรียกอาจารย์
เอาแตะแป้งแล้วดันเข้าไป
ใครคือภูมิใจ ครูเราเนี่ย
ในท่านที่หน้ามัน
ครูเราเนี่ย
ให้นักเรียนดันแป้งไปซับความมัน ต่อมน้ำมันนะคะมันจะอยู่ในรูขุมขนตามหลักของอนาโตมีตามหลักของกายวิภาคศาสตร์ ต่อมน้ำมันเนี่ยมันจะฝังอยู่ในรูขุมขน เราดันแป้งเข้าไป มันจะช่วยซับความมันให้เรา นะคะ ปกติแล้วแป้งตัวนี้เวลาซื้อมาเนี่ยนักเรียนมันจะมีพับมาด้วย มันจะมีพับมาด้วยแต่มันจะแบน พับมันจะแบนมันจะไม่สามารถดันแป้งได้เหมือนแปรง ดังนั้นนะคะให้เปลี่ยนใหม่ อาจารย์เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยทาแป้งตลับอยู่แล้วจากเดิมเราใช้แปรงค่ะให้จากเดิมเราใช้พับให้เปลี่ยนเป็นแปรง แต่แปรงต้องนิ่มแปรงของอาจารย์นิ่มไหมคะ เป็นแปรงนาโนเป็นแปรงนาโนถ้าแปรงไม่นิ่มจะส่งผลให้รูขุมขนกว้างกว่าเดิม
นิ่ม นะ
มันจะไปทางรูขุมขน ใช่ ถ้าแปรงไม่นิ่มมันจะไปถางรูขุมขน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยต่อไป บริเวณใต้ตาให้นักเรียนยกกระจกขึ้นสูงค่ะ แล้วเกลี่ยซ้ายเกลี่ยขวาไปมาแบบนี้นะคะเกลี่ยซ้ายขวาไปมาแบบนี้ แปรงจะเป็นทรงดอกบัวตูม แปรงจะเป็นทรงดอกบัวตูมมันจะรับกับร่องใต้ตาเราพอดีเลยค่ะ มันจะรับกับร่องใต้ตาเราพอดีพอดีเลย นักเรียนคะอาจารย์ขอแปรงคืนด้วยค่ะ ต่อไปให้นักเรียนหลับตาค่ะเดี๋ยวอาจารย์พี่เลี้ยงจะฉีดสเปรย์เคลือบแป้ง อีกสักครู่นะคะ
มันทาเปลือกตาไหมอันเนี้ย
อาจารย์พี่เลี้ยงจะฉีดสเปรย์เคลือบแป้งให้แป้งนั้นเรียบเข้าสู่ผิวสเปรย์ตัวนี้นะคะไม่ใช่น้ำแร่เป็นสเปรย์ที่จะสร้างแผ่นฟิล์มขึ้นมาเคลือบหน้า
ไม่ค่ะตัวนี้จะเป็นสเปรย์รับ แป้งนี่ต้องทาเปลือกตาไหม
เป็นสเปรย์ที่มีสารเติมความชุ่มชื้นให้หน้าคือไฮยาลูรอน
ทา เปลือกตาไหม
ลองส่องกระจกดูค่ะพอฉีดปุ๊บหน้าจะแวว หน้าจะแวว หน้าจะใสขึ้นมาเลยสเปรย์ตัวนี้นะคะใครที่ว่าผิวแห้งฉีดได้ทั้งวันเลยใครที่ทำงานห้องแอร์สามารถฉีดได้ทั้งวันเลยใครที่อยู่แบงค์นะคะทำงานในห้างอากาศมันเย็นมันแห้งบางคนเป็นแอร์โฮสเตสนะฉีดได้ทั้งวันเลยอยู่บนเครื่องอากาศมันแห้ง ฉีดได้ทั้งวันเลย
ขออนุญาตค่ะ
อันนี้นั่งอัดนั่งไหม
ถ้าใครเดินทางบ่อยนะคะอยู่บนเครื่องบินทีนึงเนี่ย
ของคุณแม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวฝุ่นค่ะ จะเป็นตัวนี้
5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงมันแห้ง
นี่ใช่ เพราะว่าถ้าใช้ตัวครีมเนี่ยเดี๋ยวมันแตกระหว่างวัน
อากาศแห้ง นะคะขวดหนึ่งเนี่ย 50 ml พกขึ้นเครื่องได้ ไม่ถึง 100 ml สามารถพกขึ้นเครื่องได้ แล้วคุณฉีดทุกชั่วโมงเลย ไม่งั้นลงมาปุ๊บหน้าเหี่ยว นะคะ ตอนนี้ค่ะ เราจบขั้นตอนการ ลงสเปรย์เคลือบหน้า